สวัสดีค่ะ ปอเองค่ะ วันนี้นะคะ ปอพาทุกท่านมาที่ขนส่งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มาส่งมอบรถลูกค้านะคะ พร้อมกับจดทะเบียนเลยค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีเป็นฤกษ์ชุ่มฉ่ำค่ะ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แต่ว่าเราทีมงานนะคะ ก็สามารถที่จะมาส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้ แล้วก็มาถ่ายคลิปให้กับคุณผู้ชมทุกท่านดูได้นะคะ ก็เดี๋ยวปอพาไปดูรถนะคะ ที่เราจะส่งมอบนะคะ วันนี้ สาม คันนะคะ เป็น GXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ไปชมรถกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการส่งมอบรถพร้อมกับการจดทะเบียนนะคะ วันนี้นะคะต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ